ใน session ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอัปเดตตัว เอ็น ดี อาร์ นะครับตอนนี้ทาง Fortinet เองก็มีทั้งตัว เอ็น ดี อาร์ ที่เป็น On-premise แล้วก็ เอ็น ดี อาร์ Cloud หลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยกับตัว FortiNDR มาบ้างแล้วนะครับจริงๆตัว FortiNDR เนี่ยมันก็จะ เปลี่ยนชื่อนะครับมาจากตัว FortiAI เดิมของเรานั่นเองนะฮะ เราตัว FortiNDR Cloud เนี่ย นะครับ ในส่วนของตัว FortiNDR Cloud นะครับ ตอนนี้เรา acquire มาจากตัว Gigamon นะถ้าใครได้ได้ยินข่าวมาสักเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับ ชื่อเดิมของตัว Gigamon เนี่ยที่เรา acquire มาจะชื่อตัว ThreatINSIGHT นะครับ จี ที ไอ เอามาเป็นตัว FortiNDR Cloud ของเราเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีอยู่ ในตระกูล เอ็น ดี อาร์ เนี่ยเราจะมีอยู่สองแพลตฟอร์มแล้วนะครับที่เป็น FortiNDR ที่เป็น On-premise แล้วก็ในส่วนของตัว FortiNDR Cloud ทั้งสองตัวมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ มาดูความแตกต่างที่ผม ทำไว้นะครับในส่วนของตัว เอ็น ดี อาร์ On-premise นะครับ FortiNDR On-premise เนี่ยอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่ามันมาจากตัว FortiAI นะครับโดยตัวสมองที่ใช้คำนวณหรือในการตรวจสอบการตรวจจับเนี่ยมันจะใช้ในเรื่องของ Virtual Security Analyst นะครับอันนี้จะเป็น แพลตฟอร์มของทาง Fortinet เองฮะที่เอามาใส่ในส่วนของฮาร์ดแวร์เพื่อจะมาช่วยในเรื่องของการ detect ตรวจจับทั้งฝั่ง Network แล้วก็ตัว malware ที่มาจากไฟล์ต่างๆนะครับติดตั้งที่เป็น on premise นะครับหรือเป็น วี เอ็ม นะไปติดตั้งบน Cloud ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นตัว เฟิร์มแวร์เนี่ยมาจากทาง Fortinet เองนะครับ สามารถที่จะ integrate เข้ากับตัว Fabric นะครับไม่ว่าจะเป็น Firewall นะครับเป็นตัว วานะครับกับตัว Product อื่นๆเนาะทั้ง Cloud ทั้งอีเมลนะครับทั้ง FortiMail ก็สามารถ integrate เข้าไปใน Fabric ของทาง Fortinet นั่นแหละนะครับที่เป็นที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ การเอาตัว เอ็น ดี อาร์ ไปใช้นะครับบางบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องคำนึงถึงว่าในส่วนของลูกค้าเองเนี่ยเราสามารถที่จะเอาข้อมูลออกไปภายนอกได้ไหมนะครับก็ถ้าเป็นฝั่ง government เองครับที่ข้อมูลอาจจะไม่สะดวกที่จะไป เอาไปเวียผ่านทาง cloud ก็จะเป็นแนะนำให้เป็นตัว FortiNDR ที่เป็น on-premise เพราะเขาสามารถที่จะวิเคราะห์ผ่านทางตัวฮาร์ดแวร์ของเขาเองได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ นำมาใช้ในการวิเคราะห์ในเรื่องของไฟล์นะครับก็คือ malware analyst เนี่ยเราจะมีในเรื่องของ เอ เอ็น เอ็น ครับ Artificial Neural Network มาคอยช่วย analyze มาคอยช่วยตรวจสอบว่าไอ้ไฟล์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการโจมตีประเภทไหนเป็น ransomware เป็น coin miner นะครับเป็น fileless attack นะครับหรือแม้กระทั่งที่เป็นพวก Generic file ทั่วไปที่เป็นการโจมตีที่เราคุ้นเคยนะครับ อย่างโทรจันอย่าง worm พวกนี้นะฮะ เรามาดูฝั่งของตัว FortiNDR Cloud กันบ้างนะครับในส่วนของตัว FortiNDR Cloud อย่างที่เรียนนะครับว่าเรา acquire มาจากตัว Gigamon ThreatInsight นะครับไอตัวสมองที่ใช้ในการ process นะครับในการตรวจจับตรวจวิเคราะห์เนี่ย มันจะอยู่บน cloud เลยนะครับ เป็น SaaS Service มีทำงานเป็นมีguideline การช่วย วิเคราะห์นะครับ แล้วก็การกำหนดเรื่อง detection rule ต่างๆนะครับ จะอยู่บน cloud ทั้งหมดนะครับ เป็น SaaS deployment นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว local เนี่ยที่จะส่งข้อมูลขึ้นไปให้ตัว NDR Cloud ทำการ process เนี่ยก็จะมีเซนเซอร์นะครับ โดยเซนเซอร์เองก็จะมีทั้งที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็เป็น วี เอ็ม นะครับ สามารถที่จะเอาเซนเซอร์ตัวนี้มาติดตั้งอยู่ใน on-prem นะครับ แล้วก็ นำพา traffic ขึ้นไปให้ตัว NDR Cloud ทำการ process นะครับขอย้อนกลับมาที่ตัว NDR on-prem นิดนึงนะครับไอตัว NDR on-prem ที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยมันทำทั้งหน้าที่ทั้ง detect แล้วก็เป็นเซนเซอร์ในตัวนะครับก็คือฮาร์ดแวร์ตัวเดียวนี่แหละทำทั้งสองหน้าที่เลยนะครับ จะต่างกับตัว NDR Cloud ซึ่งณปัจจุบันนะครับในส่วนของ NDR Cloud เนี่ยสามารถที่จะ integrate กับ third party นะครับในฝั่งที่เป็นพวก CrowdStrike QRadar Splunk แล้วก็ X O R นะครับอันนี้เขา รองรับไว้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนเป็น ThreatInsight นั่นเองนะครับ ส่วน การใช้งานมันสามารถที่จะ distribute ออกไปจากหลาย ๆ location ได้ เนื่องจากว่าเรามีเซ็นเซอร์นะครับ เราต้องการจะ วิเคราะห์ traffic จากที่ไหนบ้าง จาก branch ไหน จาก site ไหน เราก็เอาเซ็นเซอร์ไปติดตั้งที่นั่นนะครับ แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์ จะส่งข้อมูลขึ้นไปให้ตัว NDR Cloud ทำการ analyze นั่นเองนะครับ ในส่วนของการเลือกใช้งานนะครับ เราจะใช้เราจะนำเสนอตัวไหนจะ NDR on-prem หรือ NDR Cloud ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับ ปัจจัยของลูกค้าก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราสามารถที่จะ นำมาคำนวณได้มาคิดได้ว่าจะใช้ตัวไหน อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของ sizing budget นะครับ architecture ที่ที่รองรับนะครับว่าจะไป ในส่วนไหน ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะมาคุยกันได้ถ้าจะถ้าเพื่อนๆนะครับ เอส อี ที่จะนำเสนอ Product NDR ให้กับทางลูกค้านะครับ ก็มาคุยกันว่าเราจะไปท่าไหนดีนะครับ หรือมี requirement มาจากลูกค้าแล้วมัน มันจะ map กับตัวไหนของเรานะครับ จะเป็น on-prem หรือ on cloud นั่นเองนะเรามาดูในส่วนของตัว architecture เบื้องต้นของตัว cloud กันก่อนนะครับ FortiNDR Cloud อย่างที่เรียนนะครับ ไอตัว NDR Cloud เนี่ยมันจะเป็น SaaS เพราะฉะนั้น การที่จะพา traffic ขึ้นมา นะเพื่อให้ตัว Cloud เนี่ยทำการวิเคราะห์ มันจะต้องมีตัวเซนเซอร์ เซนเซอร์จะมีทั้ง Cloud Sensor นะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้ง เอ ดับเบิลยู เอส Azure นะครับ มี Appliance Sensor นะครับ จะมี สอง โมเดลก็คือ large scale แล้วก็ small scale นะครับ ส่วนที่เป็น วี เอ็ม Sensor เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มันจะทำการส่ง Metadata ขึ้นมาที่ตัว FortiCloud FortiNDR Cloud นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัว Cloud Portal นะครับ ซึ่งใน Cloud Portal ก็จะมีในเรื่องของการสามารถทำในเรื่องของ detection investigate แล้วก็ทำ threat hunt นะฮะ โดยจะมีอีกส่วนหนึ่งที่คอยเข้ามาช่วยแนะนำก็คือในเรื่องของ ที เอส เอ็ม นะครับ Technical Success Manager นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีนึงว่าตัวนี้เขามาช่วยทำอะไรบ้างนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ในส่วนของตัว NDR Cloud จะเก็บข้อมูลไว้ สามร้อยหกสิบ วันนะครับ สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีนั่นแหละนะครับ ในการที่จะ rotate data rotate ข้อมูลที่มันเก็บไว้บน Cloud ถัดมาในส่วนของตัวที่เป็น NDR on premise นะครับ ก็เป็นฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งนะครับ ปัจจุบันมีอยู่ สอง รุ่นแล้ว ก่อนหน้านั้นน่ะที่เราคุ้นเคยกันที่ตัว FortiNDR หรือ FortiAI หรือ FortiNDR เริ่มต้นเนี่ย มันจะมีแค่โมเดลเดียวก็คือ สามพันห้าร้อย เอฟ นะครับ แต่ณปัจจุบันมี สอง โมเดลแล้ว การใช้งานของตัว NDR on premise นะครับ สามารถที่จะรับ traffic นะเป็น SPAN port นะครับ เป็น ไอ แคป นะจากอุปกรณ์ Fortinet นะครับ Sandbox Mail สามารถที่จะ submit ไฟล์ตรงเข้ามาที่ตัว NDR ได้เช่นเดียวกันนั้นจะมีกี่ช่องทางละในการส่ง information เข้ามานะครับอย่างมี SPAN นะครับถูกไหมครับ มี submit จาก Fabric นะครับสามตัว สี่ ตัว เอ พี ไอ นะครับ สามารถที่จะ submit ไฟล์เข้ามาได้ผ่าน ไอ แคป ก็ได้นะครับ หลังจากที่เข้ามาถึงตัว NDR เขาจะทำการ process ด้วย NDR Engine นะครับ อย่างที่เรียนว่ามันมี เอ เอ็น เอ็น Artificial Neural Network คอยมามาช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์ไฟล์นะครับ อีกอันนึงที่สามารถที่จะทำในเรื่องของการ deploy ได้ก็คือเป็น inline blocking นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะทำงานร่วมกับตัว FortiGate only นะครับ ยังทำงานได้กับ FortiGate อยู่ ลักษณะก็คือ inline blocking blocking เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าเอ่อ traffic นะครับที่ที่วิ่งผ่านตัว FortiGate เนี่ยเขาจะทำการวิเคราะห์ก่อน ถ้า NDR วิเคราะห์แล้วว่าเป็นไฟล์ที่มันออกไปหรือ traffic ที่มันออกไปเนี่ยเป็นผิดปกตินะครับ เขาจะทำการ block session ตรงนั้นให้อัตโนมัติให้ทันทีเลยนะครับ จะเป็นลักษณะของ inline blocking นะฮะ ส่วน response นะครับ ในส่วนของ NDR ก็สามารถที่จะ response กับที่ตัว Fortinet นะครับ FortiSwitch ส่ง log เข้าตัว FortiSIEM หรือ FortiAnalyzer ทำ report นะครับสามารถ response กับตัว FortiSOAR ได้ แล้วก็ third party ที่เป็น เอ พี ไอ นะครับ อันนี้สามารถฝั่งฝั่งขวาก็คือในส่วนของ response indication นะครับ ถ้าเทียบเป็นตารางที่ทำออกมานะครับในฝั่งของตัว deployment เนี่ย เอ็น ดี อาร์ on premise นะครับทำหน้าที่เป็นทั้ง sensor แล้วก็ detection ในตัวบน box บล็อกเดียวนะครับ ส่วนตัว NDR Cloud นะครับจะมี SaaS Portal ร่วมกับ Sensor อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับในส่วนของการ Analyst นะครับการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ตัว NDR Cloud จะใช้ Virtual Security Analyst นะครับนี่เป็น trademark ของทาง Fortinet เองนะฮะฝั่ง NDR Cloud ใช้เป็น Guide SaaS with ที เอส เอ็ม นะครับ Technical Success Manager เอ่อ Response Integration เมื่อสักครู่ที่เรียนไปนะครับเซนเซอร์นะครับที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าตอนนี้ฮาร์ดแวร์เรามีตัว สามพันห้าร้อย เอฟ และ หนึ่งพัน เอฟ ที่เพิ่งออกมาในคิวนี้นะฮะมีที่เป็น วี เอ็ม ด้วยนะ มีเป็น วี เอ็ม สิบหก กับ วี เอ็ม สามสิบสอง ไอตัวเลขด้านหลังนี่คือ ซี พี ยู นะครับที่จะใช้ตัว วี เอ็ม สิบหก ก็ใช้ สิบหก vCPU ส่วน วี เอ็ม สามสิบสอง ก็จะเป็น vCPU สามสิบสอง unit นะครับ สามารถติดตั้งบนคลาวด์ได้เช่นเดียวกันอย่างนี้ทาง เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google Cloud Platform แล้วก็ Alibaba นะครับ ส่วนฝั่ง NDR Cloud ที่เป็นตัวเซนเซอร์เนี่ยจะมีอยู่ สอง โมเดล Large Scale จะเป็น เก้าร้อย เอฟ นะครับ Small Scale จะเป็น ห้าร้อย เอฟ นะครับ ส่วน วี เอ็ม Sensor นะครับก็ติดตั้งได้ทางที่เป็น อี เอส เอ็กซ์ ไอ เค วี เอ็ม นะครับติดตั้งบน Public Cloud อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส หรือ Azure ก็ได้นะครับ ในส่วนของ Security Research นะครับ ตัว On-premise ใช้ FortiGuard ร่วมกับ Machine Learning เอ ไอ นะครับและ เอ เอ็น เอ็ม ส่วนฝั่ง Cloud นะครับ ThreatINSIGHT ใช้ Applied Threat Research หรือ เอ ที อาร์ นะครับ อันนี้เป็นชื่อย่อของมันครับ Data Storage Location นะครับ อันนี้ on site เลยก็คือบนตัวของ Hardware เองเนี่ยมันจะมี storage อยู่นะฮะก็เก็บไว้เป็น local storage retention ก็แล้วแต่จำนวน throughput แล้วก็ disk ที่เรามีอยู่บนฮาร์ดแวร์ในแต่ละรุ่นนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่ง cloud จะเป็น cloud base นะครับ จะอยู่ที่ ยู เอส เพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเอาข้อมูลไปพอร์ตไว้อยู่บนอยู่บนคลาวด์นะครับ ซึ่งมันอยู่นอกประเทศไทย อันนี้ก็จะต้องเป็น indicator หนึ่งนะครับ ที่จะสามารถเลือกตัดสินได้ว่าจะใช้งานอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ส่วน retention ก็ หนึ่ง ปีนะครับการ investigate การทำ threat hunt อย่างที่เรียนว่ามันก็จะมีเฉพาะ limit นะครับ มาจากตัว traffic ที่อยู่บน local นะครับ หรือตัวที่เราเอาตัว FortiNDR on-premise เนี่ยไปติดตั้งก็จะอยู่แค่นั้นนะครับ ส่วน NDR Cloud จะเป็น full feature เลยนะครับจากหลาย ๆ site ได้ด้วยนั่นเองนะครับ จากพอเราส่งตัว threat ตัว traffic ขึ้นมาที่ cloud ทั้งหมดนะครับ ที่ cloud portal ทั้งหมดเลย ในส่วนของตัว MITRE ATT&CK and Technique ไอตัว NDR Cloud อ่ะโทษทีครับในส่วนของตัว FortiNDR On-Premise จะ apply กับเฉพาะที่เป็น malware เท่านั้นนะครับในส่วนของ traffic มันจะไม่ได้ map กับตัว MITRE Technique ด้วยนะครับซึ่งจะแตกต่างกับทาง NDR Cloud ซึ่งในในฝั่งของ NDR Cloud เนี่ยมันจะ map ทุกๆ threat ทุกๆ detection ที่มันเจอนะครับที่เป็น traffic ทั้งหมดเนี่ย map กับตัว MITRE ให้เลย เดี๋ยวผมมีตัวอย่างหน้าจอด้วยจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างหน้าจอ ยู ไอ ของทั้ง NDR แล้วก็ NDR Cloud นะนี่จะเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ compare มาให้นะครับ เรากลับมาสู่ในเรื่องของตัว perspective นิดนึงนะครับ ก่อนหน้านั้นน่ะในส่วนของปี สิบเก้า นะครับ ตั้งแต่ปี สิบเก้า มันจะมี เอ็น ที เอ นะครับ Network Traffic Analyst ตรงนี้จริงๆแล้วอะครับในส่วนของตัว เอ็น ที เอ เนี่ยมันจะมาเน้นการวิเคราะห์แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลอย่างเดียวนะนะครับพอตัว Gartner ออกข้อมูลมาเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น NDR นะครับ Network Detection and Response พอเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อปุ๊บเนี่ยครับในเรื่องของการวิธีการตรวจจับหรือสิ่งที่เขาเน้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับในเรื่องของตัว NDR เนี่ยก็จะเน้นเป็นการตรวจจับแล้วก็ตอบสนองการโจมตีในเครือข่ายที่เป็นลักษณะของ automate มากขึ้นนะครับนี่คือความต่างระหว่าง เอ็น ที เอ กับ NDR ณ ปัจจุบันที่เรากำลังจะใช้งานกันนะฮะโอเคในส่วนของตัวการทำงานนะครับ ก็จะกลับมาสไลด์เดิมเมื่อสไลด์เมื่อสักครู่นะครับในส่วนของตัว Cloud เนี่ยผมไปที่ Cloud ก่อนละกันนะครับ ตัว Cloud เนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าใน Portal ของ Cloud นอกจากตัว Detection Investigate แล้วก็ Threat Hunt ที่เรามีมาให้แล้วเนี่ยเรายังมีในเรื่องของตัว Technical Success Manager หรือ ที เอส เอ็ม นะครับที่เขาใส่ไว้ในเครื่องหมายฟันหนูนะครับคือ Guide เอส เอส ตรงนี้เขาทำอะไรนะครับในส่วนของตัว ที เอส เอ็ม เองเนี่ยเขาจะมาช่วยเป็นลักษณะของ onboarding นะครับคือเข้ามาแนะนำตั้งแต่วิธีการใช้งานวิธีการทำงานของตัว NDR Cloud เลยนะครับมีการมาอธิบายว่าสิ่งที่ traffic ที่มันเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะ detect อะไรบ้างนะครับหรือจะ detect ยังไงนะครับรวมทั้งในเรื่องของการแนะนำการทำ policy detection rule บนตัว FortiNDR Cloud ให้ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ตัว FortiNDR Cloud เขาทำนะครับในส่วนของตัว integration นะครับส่วนถ้ากลับมาที่ตัว NDR on premise นะครับ ทำไมถึงตัว เอ็น ดี อาร์ เอ็น ดี อาร์ on premise เนี่ยถึงไม่มีในเรื่องของตัว ที เอส เอ็ม นะครับ มันจะแตกต่างกันตรงนี้ ในส่วนของ เอ็น ดี อาร์ on premise เนี่ยเขาจะมี pattern หรือ เอ็น ดี อาร์ engine เนี่ยถูกโหลดมาไว้อยู่บนตัว box เรียบร้อยแล้วนะครับนั้นเมื่อไหร่ที่มี traffic หรือไฟล์ที่เขาวิ่งผ่านเข้ามาไอตัว เอ็น ดี อาร์ engine เขาก็จะทำการ detect ตามที่ pattern ของ เอ เอ็น เอ็น เนี่ยเขามีไว้อยู่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราติดตั้งตัว เอ็น ดี อาร์ on premise ไปแล้วเนี่ย เขาก็ learn traffic learn ไฟล์ที่มันผ่านตัวเขาเนี่ยเก็บไว้เป็นข้อมูลในตัวของเขาเองด้วย หมายความว่า นอกจาก เราได้ตัว เอ็น ดี อาร์ Engine จากตัว FortiGuard แล้วเนี่ยเขายังสามารถเรียน pattern ต่างๆ ที่ผ่านตัวเขาได้อัตโนมัติได้ด้วยนะครับเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลร่วมกับ เอ็น ดี อาร์ Engine ที่ได้มาจาก FortiGuard นั่นเองนะครับทำให้ข้อมูล ทั้งสองส่วนเนี่ยสามารถที่จะ detect การทำงาน detect traffic detect ไฟล์ได้บนตัวเองทั้งหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างระหว่าง เอ็น ดี อาร์ และ เอ็น ดี อาร์ Cloud โอเค เอา มาดูในส่วนของ ยู ไอ ของตัว FortiNDR Cloud กันก่อนนะครับว่าตัวการทำงานหรือหน้าตามันเป็นลักษณะไหนนะครับ นี้เมื่อเราล็อกอินเข้ามาที่ตัว เอ็น ดี อาร์ Cloud แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น portal ประมาณนี้ให้เราเห็นนะครับ ก็จะมีเมนูในส่วนของ dashboard เพื่อดู activity ต่างๆครับ detection rule investigation รวมทั้ง report ที่เกิดขึ้นบนตัว เอ็น ดี อาร์ Cloud นะ ไปทีละอัน ในส่วนของตัว MITRE ATT&CK Technique Detection Activity ตัวเนี้ยในในส่วนของ dashboard ตรงนี้มันจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างอาทิตย์ก่อนหน้ากับอาทิตย์ปัจจุบัน นะครับว่ามีการ detection เท่าไหร่นะครับ map MITRE เนี่ยมันอยู่ใน stage ไหนของ MITRE นะครับในแต่ละในอาทิตย์ที่ผ่านมากับอาทิตย์นี้มีความแตกต่างกันอยู่เท่าไหร่นะครับก็จะไป report ในส่วนของตัว detection activity ตรงนี้นะฮะ ถัดมา observation นะตัวนี้มันจะ เป็นการประยุกต์ใช้งานกับตัว เอ ที อาร์ จำได้ไหมครับ Apply Threat Research นะครับเขาก็จะมาคอยสังเกตพฤติกรรมให้ว่าไอ้ traffic ที่มันอยู่ที่มันถูกส่งขึ้นมาทำการวิเคราะห์เนี่ยมันเป็น title ไหนเป็นชื่ออะไรบ้าง อย่างเช่นตัว ซี ทู นะครับ เอช ที ที พี ซี ทู นะครับในเรื่องของตัว เอ็น ที แอล เอ็ม Authentication รวมทั้งในเรื่องของ ที ซี พี Device Enumeration อันนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่มัน detect ที่มันเจอนะครับ ถัดมาในส่วนของตัว investigate นะครับ investigate เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับในแต่ละวันนะรวมทั้ง มีใครมา modify นะครับแอดมินของเรามีใครมา modify หรือมีการ investigate case นั้นๆบ้างนะครับเราเปิดมาแล้วกี่วันก็จะมีสรุปข้อมูลไว้ให้นะครับ ในส่วนของตัว detection rule นะครับ detection ตรงนี้ อย่างที่เรียนนะครับว่า ที เอ็ม เอส เนี่ยจะคอยเข้ามาช่วยแนะนำในเรื่องของตัว detection rule ตรงนี้ให้ด้วยนะครับว่าไอ้ตัว detection rule ที่เราจะทำหรืออที่ มีอยู่แล้วเนี่ยเราต้องเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างนะครับอย่างเช่นตัวของ Fortinet ที่แนะนำ detection rule มาให้บางส่วนแล้วก็อย่างเช่นในเรื่องของตัว script download นะครับผ่านทาง wget หรือ curl ต่างๆนะครับมีในเรื่องของตัว เอช ที ที พี Server Response นะครับ Stack Download Data Exfiltration อันนี้มันมีมาให้แล้วนะครับแต่ ที เอส เอ็ม ก็จะมาแนะนำนะครับพอแนะนำเสร็จเราสามารถที่จะมากำหนด detection rule เพิ่มเติมได้ ในส่วนของของตัว ผู้ใช้งานหรือผู้ที่เพิ่มในส่วนของ detection rule เนี่ยเขาก็จะ map ชื่อไว้ให้ เช่น เอ็น ดี อาร์ demo นะครับ อันนี้เป็น banking Trojan download นะเขามาเขียนตัว detection rule เพิ่มเติมให้นั่นเองครับ นี้จะเป็นในลักษณะของ investigate นะครับ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่า investigate เองมันก็จะ มาเพิ่มเติมได้หรือจะใช้งานของทาง Fortinet ที่เรา recommend ไป อย่างเช่น log four j investigation นะครับ ใครเข้ามา create ในเรื่องของ investigate ก็จะมี record ในเรื่องของชื่อ เวลานะครับ แล้วมีการอัปเดตหรือ query ไอตัว activity เนี่ยเกิดขึ้นเท่าไหร่ในแต่ละ investigation policy นะครับ สามารถเพิ่มเติมในส่วนของ investigation ได้นะครับ ในส่วนของตัว entity lookup นะครับ ก็จะดู ในลักษณะของการค้นหาข้อมูลว่าเราต้องการสนใจ ตัว entity ไหนเป็นพิเศษ อย่างเช่น ไอ พี หรือเป็น domain นะก็ใส่ฟิลเตอร์ ลงไปได้เลยตามที่เราต้องการ ก็ search ย้อนหลัง เจ็ด วัน หนึ่ง วัน หนึ่ง สัปดาห์แล้วแต่นะครับมันก็จะแสดงข้อมูลที่เกี่ยวกับ entity ตัวนั้นให้ อย่างเช่นตัวนี้มี Pro Service นะครับในแต่ละวันของตัว ไอ พี เบอร์ สิบจุดสิบจุดสามหนึ่งจุดห้า เนี่ย มี activity อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ event นะครับที่เขา ไปคุยด้วยนะครับ มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ อ่ะ report นะครับ ในส่วนของ report เองเราก็มีให้เลือกใช้งาน สอง ส่วนนะครับ ทั้ง detection report แล้วก็ในเรื่องของตัว network security posture report นะครับ รายละเอียดของแต่ละ report ก็มีนะครับในส่วนของตัว detection เนี่ยจะมี detection observe นะครับ attack category severity level confidence level นะครับ ในส่วนของตัว network ก็จะมีพวก telnet connection อาร์ ดี พี connection นะครับ end of life window operation พวกนี้ก็จะ รวมอยู่ใน report ตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถที่จะ generate ออกมาดูเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง report นะ เป็น detection report summary ครับถัดมาอัปเดตของตัวฝั่ง เอ็น ดี อาร์ on premise บ้างนะครับ ตัวนี้นะปัจจุบันนะครับ FortiNDR on premise เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง release แล้วนะครับ เราก็มีเพิ่มฟังก์ชันใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นการ support NetFlow นะครับต้องบอกว่าอาจจะมาช้าหน่อยแต่มาแล้วนะครับ NetFlow support ก็ทั้งเวอร์ชันห้า เวอร์ชันเจ็ดนะครับ รวมทั้ง IPFIX แล้วก็ sFlow นะครับ detect botnet จากทาง NetFlow ได้ แล้วก็มีแยก NetFlow dashboard ออกมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับ สามารถที่จะทำในเรื่องของ เอ ดี Active Device Enrichment นะครับพวก ไอ พี พวก แมค เนี่ยจะถูก replace ด้วยชื่อ hostname นะครับที่ที่เรา enrich ได้จากตัว เอ ดี นะครับ support ในเรื่องของ Public Cloud นะครับทั้ง เอ ดับเบิลยู เอส Azure จี ซี พี นะครับ Alibaba อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ก็เอาตัว โอ วี เอฟ เนี่ยไป deploy ได้เลยนะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับก่อนหน้านั้นนะครับเรา support แค่หนึ่ง port นะครับรองรับสูงสุดได้ที่ สิบ กิก แต่ณปัจจุบันเราสามารถที่จะทำ aggregate สอง port สิบ กิกเนี่ยเข้ามาเข้ามาเพื่อรับในเรื่องของ traffic ให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของฮาร์ดแวร์ที่เป็น สามพันห้าร้อย เอฟ นะครับ ก็จะสามารถที่จะ process traffic แล้วก็ตัว malware ได้ถึงระดับ สิบเก้า กิกเลยนะครับ ก็ทำให้ประสิทธิภาพในการ detection เนี่ยสูงขึ้น รองรับฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่น ในส่วนของ ไอ พี ซิก นะครับ เอ พี ไอ ที่เพิ่มฟังก์ชันเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ การเพิ่มในเรื่องของวิธีการ process ในเรื่องของ logic ที่ใช้ในการ detect นะครับผ่านตัวทาง machine learning นะครับ ดอท วัน คิว support แล้วก็ทำสามารถ custom dashboard เพิ่มเติมได้นะครับเราไปดูในส่วนของ dashboard เอ็น ดี อาร์ on premise กัน อันนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่าในส่วนของ ยู ไอ ของ เอ็น ดี อาร์ กับ เอ็น ดี อาร์ Cloud เนี่ยมันแยกกันนะครับ อันนี้มันเป็น product คนละตัวนะ ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนของ เอ็น ดี อาร์ Cloud อ่า เอ็น ดี อาร์ on premise นะครับโทษที dashboard เราจะแบ่งเป็นสอง category ก็คือ เอ็น ดี อาร์ ที่เป็นฝั่ง Network นะครับ ก็จะสามารถเห็นในเรื่องของตัว Attack Scenario ที่เกิดจากฝั่ง Network นะครับ Anomaly Type ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Activity Botnet ไอ โอ ซี Network Attack นะครับ Weak Cipher พวกนี้มันจะอยู่บนหน้าของ เอ็น ดี อาร์ Overview นะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของตัว malware นะครับ malware file ต่างๆ ที่เราเจอบนบนตัว traffic หรือตัว detection ที่เราส่งมาให้เนี่ย มันก็จะแยกเป็นอีก dashboard หนึ่งก็คือตัว malware overview ตรงนี้เลยนะครับ Malware Overview เห็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะลงลึกนิดนึงในส่วนของตัว Malware Overview นะครับ based on เอ เอ็น เอ็น อย่างที่ผมเรียน หลังจากที่เขา detect เสร็จเขาจะ apply ลงมาว่าเป็น attack scenario ประเภทไหนนะครับ เป็น low เป็น low เป็น medium เป็น high หรือเป็น critical นะครับ ซึ่งในแต่ละ category ตรงนี้มันก็จะแบ่งเป็นอย่างเช่น critical เนาะที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นพวก ransomware นะครับเป็น fileless attack นะครับเป็น worm activity นะครับหรือถ้าเป็น high เนี่ยก็เป็นพวก rootkit botnet backdoor นะครับ exploit data leak นะครับ เป็นตัวอย่างของในส่วนของ malware detection แล้วก็ classification นะฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัว NetFlow Support อันนี้มีแยก dashboard ของ NetFlow ขึ้นมาให้นะครับ เป็นของเขาเลย dashboard ของเขาเลยหนึ่งอันนะครับ Network ในส่วนนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็พวก Net Netflow Protocol ที่เขา detect ได้นะครับ เป็นโปรโตคอลอะไร ในเรื่องของตัว bandwidth ที่เข้ามา traffic ที่เข้ามานะครับ เป็น ingress เท่าไหร่ egress เท่าไหร่นะครับตัว sample ไอ ดี มาจากไหนบ้างนะครับ แต่ละแต่ละ ไอ ดี เนี่ยมี flow เขาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบอกให้ตรงนี้ ในส่วนของตัว device enrichment นะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าตัวหลังจากที่เขาทำการ enrich เรียบร้อยนะครับ กับตัว Windows เอ ดี เนี่ยเขาก็จะแปะในเรื่องของ host name มาให้ด้วย เช่นตัวนี้เป็น เอ ดี นะครับ ก็ใช้ชื่อว่า ดี ซี ศูนย์ หนึ่ง ตึ๊ดๆนะครับ ก็ใส่เข้าไปก็เขาจะแปะไว้ให้นี้นะครับ detect โอ เอส มาไว้ให้นะครับ category ว่าเป็น server หรือเป็น network นะครับ ในส่วนของตัว device enrichment นะฮะอันนี้ก็เป็นการ set up เบื้องต้นนะครับ ว่าเราจะทำตัว เอ ดี enrichment profile เนี่ยกับ แอล แดป นะครับในส่วนของตัวอัปเดต เอ็น ดี อาร์ นะครับ ทั้ง เอ็น ดี อาร์ Hardware On-Prem แล้วก็ Hardware ก็จะสองส่วนที่อัปเดตในวันนี้นะครับผม ขอบคุณครับ ส่งต่อกลับไปที่วีเลยครับ